กรุงเทพไปยะลาวันไหน รถไฟกรุงเทพไปสุไหงโกลกได้หรือยัง ท่านผู้ที่มีความประสงค์จะเดินทางคงกำลังรอคอยคำตอบนี้อยู่นะคะ ตามข้อมูลจากเพจรถไฟสายใต้ เพจทีม PR ของการรถไฟแห่งประเทศไทยล่าสุดเท่าที่ทราบณเวลานี้ ซึ่งเป็นวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคม รถไฟช่วงหาดใหญ่ถึงยะลายังไม่มีให้บริการ มีรถเร็วรถด่วนทุกขบวนจากกรุงเทพวิ่งได้ตามปกติ แต่ไปสุดทางที่เพียงหาดใหญ่เท่านั้น ยังไปไม่ถึงสถานีปลายทางที่ยะลา และที่สถานีปลายทางสุไหงโกลก ในเวลานี้จึงใช้บริการได้เพียงเฉพาะช่วงเส้นทางหาดใหญ่กรุงเทพกับช่วงยะลาสุไหงโกลกเท่านั้นที่มีรถไฟวิ่ง ดังนั้นทั้งขบวนรถไฟสายยะลากรุงเทพ กรุงเทพยะลา และขบวนรถไฟสายสุไหงโกลกกรุงเทพ กรุงเทพสุไหงโกลก จึงต้องเริ่มต้นจากต้นทางและสิ้นสุดที่สถานีชุมทางหาดใหญ่เท่านั้น โดยขาล่องให้บริการจากต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสุดทางที่สถานีชุมทางหาดใหญ่ และขาขึ้นเริ่มต้นจากต้นทางที่สถานีชุมทางหาดใหญ่ มายังสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สำหรับผู้ที่อยู่ทางตอนล่างจากหาดใหญ่ลงไป ทั้งปัตตานียะลานราธิวาส กรณีที่ประสงค์จะโดยสารทางรถไฟ จะต้องหาทางนั่งรถขึ้นมาที่สถานีชุมทางหาดใหญ่ เพื่อเดินทางมากรุงเทพ หรือจากกรุงเทพไปลงที่ชุมทางหาดใหญ่ แล้วต่อรถตู้ด้วยตนเอง หรือรถโดยสารที่ให้บริการไปยังท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะไปยะลาเบตงโคกโพ ตันหยงมัส สุไหงโกลก สุไหงบาลีก็เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามมีข้อมูลที่รับแจ้งจากฝ่ายโยธาให้ประชาสัมพันธ์ในเพจการรถไฟสายใต้ระบุว่า รถไฟจากยะลาไปหาดใหญ่ยังไม่เปิด แต่คาดว่าวันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม 2567 จะเปิดเดินทุกขบวนได้ตามปกติ โดยคาดว่าจะเปิดทางระหว่างเทพาปัตตานีและตาเซยะลาได้ประมาณวันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 ฉะนั้นในวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม 2567 ขบวนรถทุกขบวนจะสามารถเดินทางถึงปลายทางและออกจากต้นทางได้ตามปกติ ขบวนรถด่วนพิเศษ รถเร็วที่จะออกจากต้นทางวันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 จะเดินทางถึงปลายทางยะลา และสุไหงโกลก ในวันพฤหัสที่ 12 ธันวาคม 2567 เพื่อความแน่นอนและให้การเดินทางเป็นไปด้วยความราบรื่น แนะนำให้ติดต่อจองยืนยันล่วงหน้าก่อนออกเดินทางเสมอก็จะดีนะคะ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เพื่อความถูกต้องของข้อมูล กรุณารอติดตามมติของการรถไฟ และตรวจสอบข้อมูลการเดินรถที่เป็นทางการอีกครั้ง เช่น ที่เพจทีม PR หรือเพจรถไฟสายใต้ หรือเพจต่างๆของการรถไฟแห่งประเทศไทย โทรสายด่วน 690 หรือดูข้อมูลในเว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยอีกครั้ง